รู้สึกครึ่งครึ่งกลางกลางข้างในใจของฉันเพียงผู้เดียวฉันไม่รู้ฉันไม่รู้ระหว่างเรานั้นคืออะไร Oh no no ไม่รู้ต้องเป็นอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้ จึงเป็นความรักที่ไม่ถึงกับสุขเป็นความทุกข์ที่ไม่ถึงกับเศร้าเป็นความรักที่ทั้งซึ้งทั้งเหงาอยู่ด้วยกัน โอ้โอ้ ที่มาพร้อมความอึดอัดและเป็นความรักที่ไม่เคยเห็นภาพชัดๆสักวัน มีแค่ความรู้สึกครึ่งครึ่งกลางกลางจึงเป็นความรักที่ไม่ถึงกับสุขเป็นความทุกข์ที่ไม่ถึงกับเศร้าเป็นความรักที่ทั้งซึ้งทั้งเหงาอยู่ด้วยกัน โอ้โอ้ เป็นความรักที่มาพร้อมความอึดอัดและเป็นความรักที่ไม่เคยเห็นภาพชัดๆสักวัน มีแค่ความรู้สึกครึ่งครึ่งกลางกลางแค่ในใจของฉันเพียงผู้เดียวอึดอัดในใจของตัวฉันเพียงผู้เดียวแค่คนเดียว
อะไรล่ะประสาทลงกระเพาะไปแล้วอะไร ชวิงเกิลชวิงเกิล
เพลงอะไรพี่แม็ก
นวงเนียว
เพลงอะไร
เดี๋ยวไม่ใช่อะไรร้องทีเดียวแรง
ร้องไปเลยเท่าที่จำได้ทำไปเลย
ตามอง เวจะไม่ทำวันนี้แล้วเวจะทำเมื่อไหร่ ทำไปเลย โอเคไหม
เอาทำไมไม่มีทำไมไม่มี
โอ้ยก็ดึงหัว
ทำไมไม่มีของพี่แม็กอะ
จะเป็นลมแล้ว
ไม่มีอ่ะ
โอ้ยแล้วก็
เสียงอะไรอ่ะ
ศิลปินร้องเพลงอยู่บนเวทีจะเป็นลม
ไม่มีอ่ะ มีเพลงโฟลองสิจ้าแฟนเพลง
พูด
ติ๊กท็อกหน่วง โอเคนะครับ
เดี๋ยวซ้อมคืนนี้ทั้งคืน
นี่อยากจะบอกคือก็ตื่นเต้น
ก้มหน้ามองเพื่อนทำไมวะ
มันปากสั่นอยู่ครู
หามดจีบกันไง
ไม่ก็ไม่แต่ก็มีมองข้างหน้านะมีลายภาษาใช่ไหมพี่เอ
ไอ้สองตัวนี้ มันก็มีความกังวลแต่แต่ตามันมองข้างหน้าไอ้นี่พอเพ้อเมื่อไหร่ตามองข้างล่างมองข้างล่างมันเหมือนแกทำความผิดอะไรมานั่งหนา
ติ๊กตอกโชว์โหดติ๊กตอก
อ่ะ ติ๊กตอกต้องสตอไปแหละมากกว่านี้
นี่ครูต้องอันนี้พี่เอ็มประสานประสานแข่งไงจันเช้าทุกสิ่ง
ไม่ถูกเลย
สมาธิดูเพื่อนดูเพื่อนดูเพื่อน
เป็น
คน เราจะบอก
เอาที่สบายใจ
สองยังไม่ได้เขียน
อ่ะพี่กดให้ เอากระดาษหมดเหรอ อ่ะพร้อมยัง อืม อ้าวเหรอ จะเขียนแล้ว
ฉันนั่งเฝ้ามองเธอกับเขาดูมีความสุขสายตาที่มีเธอคือทุกๆอย่างแต่สิ่งที่เป็นเรื่องสำคัญ นั่นคือสายตาของเธอ
ที่มองดูเขาด้วยความรักและความชื่นชมท่าทีที่สุขสมที่มีเขายืนอยู่ข้างกายเป็นอะไรที่เหมาะสมทุกอย่างก็ควรกันในทุกๆด้าน
แต่ทำไมก็ไม่รู้หัวใจ ยิ่งได้เห็นเธอกับเขาใกล้ๆน้ำตานั้นก็ไหล ออกมาไม่รู้ตัว ไม่รู้ว่าฉันอิจฉาหรือว่าสุขใจ น้ำตาที่ไหลนั้นไหลมาจากจุดไหนเป็นเพราะฉันเสียใจ หรือเป็นเพราะฉันชื่นชม ที่ได้เห็นเธอกับเขารักกันขนาดนี้ฉันควรจะยินดีที่เห็นเธอสุขสมมากกว่าที่จะรู้สึก ไม่อยากให้เป็นเขาเลย พูดตรงๆ เพื่อที่จะยิ้มและหัวเราะให้มีความสุขเพราะว่าฉันรู้ว่าเป็นสิ่งเดียวที่จะให้ได้พยายามจะไม่คิดถึงวัน ที่ฉันเคยมีเธอข้างกายโอ้ ฉันควรดีใจที่ได้เห็นเธอมีความสุขฉันควรจะลุกไปพูดคุยและไปทักทายเธอกับเขามาสมกันทุกอย่างคู่ควรกันอย่างมากมาย
แต่ทำไมก็ไม่รู้หัวใจ ยิ่งได้เห็นเธอกับเขาใกล้ๆน้ำตานั้นก็ไหล ออกมาไม่รู้ตัว
ไม่รู้ว่าฉันอิจฉาหรือว่าสุขใจ น้ำตาที่ไหลนั้นไหลมาจากจุดไหนเป็นเพราะฉันเสียใจ
หรือเป็นเพราะฉันชื่นชมที่ได้เห็นเธอกับเขารักกันขนาดนี้ฉันควรจะยินดีที่เห็นเธอสุขสมมากกว่าที่จะรู้สึก ไม่อยากให้เป็นเขาเลย พูดตรงๆ Yeah, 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 yeah. ไม่รู้ว่าฉันอิจฉาหรือว่าสุขใจ น้ำตาที่ไหลนั้นไหลมาจากจุดไหนเป็นเพราะฉันเสียใจ หรือเป็นเพราะฉันชื่นชมที่ได้เห็นเธอกับเขารักกันขนาดนี้ฉันควรจะยินดีที่เห็นเธอสุขสมมากกว่าที่จะรู้สึก ไม่อยากให้เป็นเขาเลยเพราะว่าฉันนั้นอิจฉาหรือว่าสุขใจ น้ำตาที่ไหลนั้นมันไหลมาจากไหนเป็นเพราะฉันเสียใจ หรือเป็นเพราะฉันชื่นชมที่ได้เห็นเธอกับเขารักกันขนาดนี้ฉันควรจะยินดีที่เห็นเธอสุขสมมากกว่าที่จะรู้สึก ไม่อยากให้เป็นเขาเลย พูดตรงๆ
โอ้โหจังหวะไม่ค่อยดีเลย
Love you
อ่ะมาใครต่อ
ไปเพลง
มั่นใจหน่อยมั่นใจ
มา
เพลงอะไร
นิดหน่อย
ฟามีไป ฟามีแอบมาฟามีกันอะไรก็ได้นะ
ของอยู่ด้วยรู้ตัวตอน
เพลงอะไรคะ
เมื่อกี้หน่วงอ่ะ
เพลงโฟน
อารมณ์เพลงอ่ะ น้ำสั่นต้องเพิ่มเอมต้องเพิ่มอารมณ์เพลงน้ำโอ
เอาเท่าที่ได้เอาเท่าที่ได้เสียงอ่ะทุกคนเป็นหมด
จะดูเรื่องอารมณ์เพลงนะ เรื่องเสียงอ่ะนึกออกป่ะ
เก้าอี้
อะไรนะ
ไม่รู้ว่าไอเอมมัน
เก้าอี้ก็ได้นี่เก้าอี้เก้าอี้ก็ใช้เลย
รับหน้าที่ประสานเยอะไงเพลงเนี้ยมันก็กังวลนิดนึงแต่กูก็ขออารมณ์เพลงเยอะกว่านี้
หยิบเลยค่ะ
เก้าองเก้าอี้
นี่มั่นใจหน่อยจักจันนี่พยายามประคับประคองนะหมุนหมองประคองลมไว้
ไม่คือมันจะติดทำให้เพื่อนคนอื่นติด
จักจักจันอย่างนี้ไม่ได้ลูก อย่างจะขึ้นไปโดนเชือดอ่ะ
เอาทับสายไม้หมดแล้วโอ้ โหสายแดงหมดเว้ยโหไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นสายพังหมดแล้วเนี่ยนั่งทับทีเดียวเลย
เอายัง อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวโทษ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 
เพราะว่ามุกเขาไม่ต้องใช้เสียง